สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะประจำวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 ตามเวลาประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ อาฟเตอร์ช็อคเขย่าโมร็อกโกซ้ำเติมแผ่นดินไหวฆ่าชีวิตกว่า 2,100 คน คำแถลงร่วม G20 เลี่ยงวิจารณ์รัสเซียแต่ยังเสียงแตกเรื่อง ‘ยูเครน สื่อรัฐบาลรัสเซียเผยเมียนมาได้เครื่องบินรบซู-30 ล็อตแรกแล้ว สหรัฐระบุตัวเหยื่อ 2 รายก่อนครบรอบ 22 ปีวินาศกรรม 11 กันยา ส่วนเสริมข่าววันนี้วิเคราะห์ความสัมพันธ์สหรัฐเวียดนามยกระดับหลังสองผู้นำพบกันที่ฮานอย กัมพูชาถ่ายทอดความรู้ช่วย ‘ยูเครนกู้ระเบิดก่อนจะส่งท้ายวันนี้นะคะผี ข่าวแรกวันนี้นะคะต้องติดตามเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในโมร็อกโกนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้อง แสดงความเสียใจกับผู้ประสบเหตุ เพราะว่าแผ่นดินไหวครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า 6 ทศวรรษที่โมร็อกโกทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาอาหารน้ำและที่พักพิงในวันอาทิตย์นะครับ ระหว่างที่การค้นหาผู้รอดชีวิตนั้นยังดำเนินอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกล ส่วนยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทะลุระดับ 2,100 คนไปแล้ว และคาดว่าจะพุ่งสูงขึ้นอีกตามรายงานของรอยเตอร์ครับประชาชนในโมร็อกโกเผชิญกับ อาฟเตอร์ช็อค เมื่อวันอาทิตย์ครับ และต้องเตรียมการสำหรับค่ำคืนที่ 3 ที่ต้องนอนในพื้นที่เปิด หลังจากแผ่นดินไหวขนาด 6.8 เขย่าโมร็อกโกในค่ำวันศุกร์ โดยทีมกู้ภัยเผชิญกับความท้าทายในการเข้าถึงหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหนักบริเวณเทือกเขาแอตลาสครับ สำหรับยอดผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่ระดับ 2,122 รายครับ และมีผู้บาดเจ็บ 2,421 คนความเสียหายจากแผ่นดินไหวยังทำลายมัสยิดสำคัญช่วงคริสตศตวรรษที่ 12 อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโมร็อกโก และยังสร้างความเสียหายให้กับเมืองมาราเกช ซึ่งเป็น UNESCO World Heritage ด้วยนะครับ ขณะที่ข้อมูลจาก Facebook สถานเอกอัครราชทูตณกรุงราบัตระบุว่ายังไม่พบคนไทยบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ คุณนิติการ
ค่ะ
และแจ้งเตือนชาวไทยในโมร็อกโกให้ติดตามสถานการณ์ตลอดจนปฏิบัติตามข้อแนะนำและประกาศของทางการโมร็อกโกอย่างเคร่งครัดด้วย เหตุแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนี้ถือเป็นเหตุการณ์รุนแรงที่สุดตั้งแต่ปี 1960 ที่ธรณีพิโรธในครั้งก่อนฆ่าชีวิตผู้คนอย่างน้อย 12,000 คน ขณะที่สภาพสิ่งปลูกสร้างในโมร็อกโกที่ทำจากอิฐหรือไม้และซีเมนต์และบล็อกคอนกรีตทำให้อาคารพังถล่มได้ง่ายเมื่อเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวครับ รัฐบาลโมร็อกโกระบุในวันเสาร์ว่าได้บังคับใช้มาตรการเร่งด่วนเพื่อรับมือภัยพิบัติโดยเฉพาะภารกิจค้นหาและกู้ภัยการจัดหาน้ำดื่มอาหารเต็นท์และผ้าห่มให้แก่ผู้ประสบภัยเป็นการเร่งด่วนทั้งยังประกาศไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวเป็นเวลา3วันด้วยนะครับ ส่วนผู้นำฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองกล่าวที่เวที G20 ว่าฝรั่งเศสพร้อมส่งความช่วยเหลือให้โมร็อกโกได้ทันทีที่ร้องขอเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆทั้งตุรกีที่เผชิญเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ฆ่าชีวิตกว่า 50,000 คนก็เตรียมส่งทีมช่วยเหลือไปยังโมร็อกโกด้วยส่วนสเปนได้ส่งทีมกู้ภัย56นายและสุนัขดมกลิ่น4ตัวไปยังโมร็อกโกแล้วครับขณะที่ทางกาตาร์ระบุว่าทีมค้นหาและกู้ภัยเดินทางมุ่งหน้าไปยังโมร็อกโกแล้วด้วยด้านสหรัฐส่งทีมผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติกลุ่มเล็กๆไปยังโมร็อกโกเพื่อตรวจสอบความเสียหายจากแผ่นดินไหวตามการเปิดเผยของทางการสหรัฐในวันอาทิตย์นะครับส่วนองค์การอนามัยโลกประเมินว่าประชาชนมากกว่า 300,000 คนได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ครับคุณนิติการ
ค่ะยังเป็นเหตุการณ์ที่เคลื่อนไหวอยู่นะคะแล้วก็ทางการประเมินว่ายอดผู้เสียชีวิตก็จะปรับเพิ่มขึ้นอีกนะคะขยับกันไปที่เวทีประชุมสุดยอดกลุ่ม
ครับ
G20 นะคะปิดฉากลงแล้วที่กรุงนิวเดลีของอินเดียเมื่อวันอาทิตย์นะคะโดยอินเดียก็มีการส่งไม้ต่อให้กับบราซิลค่ะขณะที่ทางสหรัฐและรัสเซียนั้นพูดถึงคำแถลงร่วมที่ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้ประณามรัฐบาลมอสโกในการก่อสงครามในยูเครนนะคะแต่ว่าออกมาเรียกร้องให้สมาชิกในกลุ่ม G20 หลีกเลี่ยงการใช้กำลังกันนะคะคุณนพรัตน์
ครับ
แม้ว่าจะมีการแถลงการร่วมออกมาแต่สมาชิกกลุ่ม G20 ยังเห็นต่างเกี่ยวกับสงครามรัสเซียบุกรุกรานยูเครนนะคะโดยชาติตะวันตกพยายามผลักดันให้มีการประณามรัสเซียอย่างแข็งขันขณะที่ชาติอื่นๆที่เป็นสมาชิกก็เรียกร้องให้เบนเข็มความสนใจมาที่ประเด็นเศรษฐกิจแทนในคำแถลงร่วมว่าด้วยประเด็นยูเครนนะคะระบุว่าทุกประเทศต้องหลีกเลี่ยงการคุกคามหรือใช้กำลังในการควบรวมดินแดนเหนืออธิปไตยของประเทศอื่นและเรียกร้องให้หาทางออกของความขัดแย้งโดยสันติโดยวิธีการทูตและการเจรจานะคะอย่างไรก็ดีกลุ่ม G20 ยอมรับว่าประเทศสมาชิกเองก็มีมุมมองที่แตกต่างเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามในยูเครนนะคะ
ครับ
โดยรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียค่ะเซอร์เกย์ ลาฟรอฟบอกว่าเวที G20 เป็นความสำเร็จของอินเดียเช่นเดียวกับกลุ่ม Global South หรือกลุ่มประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกาแอฟริกาเอเชียและโอเชียเนียซึ่งรวมความถึงบราซิลอินเดียแอฟริกาใต้และตุรกีนะคะทางที่ปรึกษาด้านความมั่นคงประจำทำเนียบขาวเจค ซัลลิแวนบอกกับผู้สื่อข่าวว่าคำแถลงการร่วม G20 นั้นยืนหยัดในหลักการที่ประเทศต่างๆไม่สามารถใช้กำลังเพื่อแสวงหาการผนวกรวมดินแดนหรือละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศอื่นได้นะคะ ฝั่งเยอรมนีและอังกฤษยกย่องคำแถลงร่วมดังกล่าวด้วยแต่ว่ามีฝั่งยูเครนที่บอกว่าไม่มีอะไรที่น่าภูมิใจเลยส่วนฝรั่งเศสก็ระบุว่าคำแถลงการนี้สะท้อนถึงการโดดเดี่ยวรัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ทางนี้ทางนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียในฐานะเจ้าภาพการประชุมสุดยอด G20 ก็ออกมาเรียกร้องนะคะบอกว่า ให้มีการประชุมออนไลน์กันอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าด้านนโยบายและเป้าหมายต่างๆที่ได้หารือกันไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ
ครับ
ขยับมาที่ใกล้ๆบ้านเรากันบ้างนะคะตอนนี้สายตาก็จับจ้องกันไปที่เวียดนามนะคุณนพรัตน์เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและเวียดนามพัฒนาสู่ระดับใหม่ค่ะหลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนเดินทางเยือนกรุงฮานอยพร้อมกับหารือกับผู้นำประเทศแล้วก็มีการลงนามข้อตกลงมากมายด้วยแล้วก็คุณนพรัตน์มีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังด้วย
อืม ครับ อืม ใช่ครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเสร็จสิ้นภารกิจการร่วมประชุมกลุ่ม G20 ที่อินเดียแล้วก็เดินทางมายังกรุงฮานอยประเทศเวียดนามในวันอาทิตย์นะครับตามแผนงานพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ในระหว่างการเยือนเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงนี้นะครับประธานาธิบดีไบเดนกล่าวย้ำว่าสหรัฐและเวียดนามจะเดินหน้ายกระดับความสัมพันธ์ระหว่างกันสู่ความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือ Comprehensive Strategic Partnership ซึ่งเป็นแผนงานที่ทำเนียบขาวระบุไว้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและมีความสำคัญยิ่งที่จะช่วยผลักดันให้สหรัฐก้าวขึ้นมาอยู่เดียวกันกับจีนซึ่งมีสายสัมพันธ์ทางการทูตในระดับสูงมากกับเวียดนามครับการเยือนเวียดนามของผู้นำสหรัฐนะครับได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติจากการเตรียมงานของพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีการจัดเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัฐบาลมารอรับพร้อมๆกับกองทหารเกียรติยศและกลุ่มเด็กนักเรียนยืนโบกธงชาติอเมริกันต้อนรับนะครับ
ค่ะ
จากนั้นประธานาธิบดีไบเดนก็เข้าร่วมการประชุมกับสมาชิกรัฐบาลเวียดนามที่มีเหงียนฟูจ่องเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเป็นผู้นำนะครับเพื่อหารือประเด็นข้อตกลงหลายรายการซึ่งสรุปความไว้ก็มีรวมส่วนถึงอุตสาหกรรมผลิตเซมิคอนดักเตอร์และอุตสาหกรรมเหมืองแร่เป็นต้นนะครับหลังจากกรุงวอชิงตันพยายามมาหลายเดือนนะครับที่จะผลักดันการยกระดับความใกล้ชิดกับกรุงฮานอยซึ่งมองว่าเป็นฐานการผลิตที่มีศักยภาพสูงและมีส่วนสำคัญในยุทธศาสตร์ของประเทศในการสร้างความมั่นคงให้กับห่วงโซ่อุปทานโลกพร้อมกับลดความเสี่ยงที่มาจากจีนก่อนที่ทั้งสองจะร่วมกันแถลงข่าวความสำเร็จของการประชุมต่อสื่อครับ
Tôi và ngài Tổng thống Joe Biden đã thay mặt hai nước vừa quyết định thông qua tuyên bố chung nâng tầm.
ในการแถลงนะครับเลขาธิการเหงียนฟูจ่องกล่าวว่าผมและประธานาธิบดีโจไบเดนในฐานะตัวแทนประเทศของเราทั้งสองตัดสินใจที่จะเดินหน้าออกแถลงการร่วมเพื่ออัปเกรดความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามและสหรัฐอเมริกาขึ้นสู่ระดับการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านเพื่อสันติภาพความร่วมมือการพัฒนาและความมั่นคงครับ
This truly historic Moment. Today, we can trace a 50-year arc of progress in the relationship between our nations, from conflict to normalization, to this new elevated status that will be.
ส่วนประธานาธิบดีไบเดนยืนยันนะครับว่านี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่สามารถมองดูย้อนกลับไป 50 ปีของความสัมพันธ์ระหว่าง 2 ประเทศ จากช่วงที่มีความขัดแย้ง จนถึงช่วงที่มีการปรับความสัมพันธ์ให้อยู่ในระดับปกติ จนถึงสถานภาพใหม่ที่มีการยกระดับขึ้นมานี้ ซึ่งผู้นำสหรัฐบอกว่าจะเป็นขุมพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงในภูมิภาคที่มีความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับขณะเดียวกันนะครับเลขาธิการเหงียนซึ่งเป็นนักการเมืองที่รับความเคารพมากที่สุดและทรงอำนาจสุดของประเทศระบุว่าเวียดนามจะเดินหน้าเสริมสร้างความสัมพันธ์กับทั้งสหรัฐและหุ้นส่วนนานาประเทศให้แข็งแกร่งต่อไป โดยย้ำว่าเวียดนามนั้นเป็นมิตรหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้ และสมาชิกที่มีความรับผิดชอบของประชาคมโลกครับ ก่อนหน้านี้จอห์น แครี ผู้อำนวยการด้านการสื่อสารยุทธศาสตร์ของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ บอกกับ VOA นะครับว่าเวียดนามต้องการให้ความสัมพันธ์กับสหรัฐแข็งแกร่งขึ้น และบอกด้วยว่าชาวเวียดนามมีความกังวลในหลายด้านเช่นเดียวกับสหรัฐ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและมุมมองด้านความมั่นคงในภูมิภาค ซึ่งรวมถึงประเด็นพฤติกรรมของสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยนะครับ
ประเด็นที่ต้องตามต่อกันก็คือเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเวียดนามเนี่ยมาอยู่ในขั้นที่ใช้คำว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน
ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้าง
ครับก็ต้องมองย้อนไปนะครับว่าพัฒนาการนี้ที่มีความสำคัญ เพิ่งกับประเทศเวียดนามซึ่งเพิ่งยอมกลับมาจัดตั้งความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับสหรัฐในปี 1995 เท่านั้นเนี่ยก็เป็นประเทศที่พยายามผูกมิตรกับจีนอยู่อย่างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งก่อนถึงการเยือนของประธานาธิบดีไบเดนที่
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะครับเวียดนามยอมรับแค่4ประเทศให้มีสถานภาพที่คุณนิติการบอกไปนะครับคือ4ประเทศนั้นก็คือจีนรัสเซียอินเดียและเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นตอนนี้สหรัฐเป็นประเทศที่5ที่เข้ามาอยู่ระดับนี้แล้ว มีความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญครับ Gregory Poling นักวิจัยอาวุโสจาก Center for Strategic and International Studies ที่กรุงวอชิงตันบอกว่าคนสหรัฐหรือคนทั่วไปอาจจะมองว่าชื่อยาวๆเนี่ยนะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านเป็นเหมือนกับแค่การเล่นคำแต่เขาบอกว่าสำหรับคนเวียดนามแล้วเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ยึดถือหลักการปกครองด้วยลำดับชั้นตามลัทธิเลนินอย่างเข้มงวดเนี่ยเรื่องนี้เป็นส่วนที่สำคัญอย่างมากนะครับส่วนบิชทรานนักวิจัยระดับปริญญาเอกจาก
อืม
National University of Singapore บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะยกระดับต่อไปได้อีกพร้อมระบุว่าการยกระดับอย่างเป็นทางการนี้ช่วยเจ้าที่เวียดนามสามารถทำงานร่วมกับฝ่ายอเมริกันได้แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยปีนี้เป็นถือเวลาช่วงเวลาที่ดีที่ทำอย่างนี้เพราะเป็นช่วงครบรอบ10ปีของการเป็นหุ้นส่วนรอบด้านหรือ Comprehensive Partnership และครบรอบ50ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างที่สองประเทศด้วยเพราะฉะนั้นการยกระดับนี้จะช่วยให้มีความร่วมมือเชิงลึกมากขึ้นและยังตอกย้ำเวียดนามให้เดินหน้าพัฒนาแนวทางปกป้องสิทธิมนุษยชนของตนต่อไปด้วยครับ
ก็ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของทางสหรัฐและเวียดนามนะคะที่ต้องแต่ว่าที่ต้องตามกันต่อก็คือ
ครับ
ในช่วงที่ความสัมพันธ์
อืม
การขับเคี่ยวระหว่างมหาอำนาจทั้งอย่างจีนและก็สหรัฐเองเนี่ยก็คือขับเคี่ยวกันมากในภูมิภาคเอเชีย
อืม ใช่ ครับ
ทีนี้การขยับ up level ความสัมพันธ์นะแน่นอน หลายคนก็ต้องจับตาว่าพัฒนาการที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยจะกระทบกับความสัมพันธ์
อืม
กับทางจีนด้วยหรือเปล่า และจะเป็นแบบไหน
คือ ครับแต่ความเป็นจริงแล้วยังไงเวียดนามคงจะเดินหน้ารักษาระดับความสัมพันธ์กับจีนที่แบบที่ดีต่อไปนะครับโดยมีแหล่งข่าวที่เป็นเจ้าที่รัฐบาลกรุงฮานอยแล้วก็เจ้าที่การทูตบอกกับรอยเตอร์ด้วยว่ามีการคาดกันว่าจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนซึ่งอาจรวมถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ไม่ได้ปรากฏตัวที่การประชุม
อืม
G20 เดินทางมาเยือนเวียดนามในเร็วๆนี้ด้วยนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ส่วนสหรัฐนะครับทางประธานาธิบดีไบเดนยืนยันว่าการเดินทางมา เวียดนามในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ใดๆเกี่ยวกับจีนเป็นหลักเลยนะครับลองไปฟังเสียงกันครับ ครับลองไปดูนะครับว่ายังจะมีเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนดูหรือเปล่านะครับว่าแกพูดอะไรบ้างครับ
ค่ะ
And so really what this trip is about, it was less about containing China. I don't want to contain China. I just want to make sure we have a relationship with China that is.
ครับในการแถลงข่าวหลังการประชุมกับทางผู้นำเวียดนามนะครับทางประธานาธิบดีไบเดนพูดตามนี้นะครับว่าประเด็นของการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการควบคุมจีนเลยผมไม่ต้องการควบคุมจีนผมเพียงต้องการทำให้แน่ใจว่าเรามีความสัมพันธ์กับจีนที่มีแต่ดีขึ้นและดีขึ้นและบอกด้วยว่าสหรัฐไม่ได้แผนจะแยกตัวออกมาจากจีนแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ตั้งใจจะไม่ทำคือจะไม่ขายวัสดุที่ช่วยยกระดับความสามารถในการพัฒนาและผลิตอาวุธนิวเคลียร์ให้จีนและไม่ร่วมกิจกรรมทางทหารใดๆที่ขัดแย้งกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าไม่ใช่พัฒนาการด้านบวกสำหรับภูมิภาคแต่สิ่งที่แน่นอนจะไม่ทำคือไม่ทำให้จีนเดือดร้อนอันนี้คือเป็นจุดยืนของทางสหรัฐที่ผู้นำสหรัฐยืนยันนะครับ
ก็เป็นประเด็นที่ต้องดูกันยาวๆนะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
ขยับไปที่สถานการณ์รัสเซียยูเครนกันบ้างนะคุณนพรัตน์รัสเซียระดมโจมตีด้วยโดรนราว36ลำเหนือกรุงเคียฟ
ครับ ครับ
เมืองหลวงยูเครนนะคะเป็นเวลาราว2ชั่วโมงทีเดียวเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ขณะที่ทางยูเครนเองก็ยืนยันนะคะว่าการรุกโต้กลับนะคะจะยิงยาวออกไปในช่วงหลายเดือนต่อจากนี้ด้วยนะคะโดยการโจมตีรุกโต้กลับของยูเครนค่ะจะเดินหน้าต่อในช่วงไม่กี่เดือนจากนี้แม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เป็นใจอันนี้เป็นการเปิดเผยของหัวหน้าหน่วยข่าวกรองยูเครนนะคะคริโลบูดานอฟระหว่างที่ยูเครนนั้นประสบความสำเร็จในการยึดคืนพื้นที่ในโรโบไทและเวอร์โบเวในซาปอริเชียนะคะซึ่งถูกมองว่าพิกัดนี้มีความสำคัญในปฏิบัติการแบ่งแยกกองกำลังรัสเซียทางตอนใต้ลงครึ่งหนึ่งแต่ยังถือว่าห่างไกลจากเป้าหมายที่ยูเครนตั้งเอาไว้อยู่มากนะคะนอกเหนือจากประเด็นของทุ่นระเบิดที่ทางหัวหน้าหน่วยข่าวกรองยูเครนบอกว่าทำให้ปฏิบัติการรุกโต้กลับล่าช้า
อืม
ทางบูนานอฟก็อ้างด้วยนะคะว่ามีโดรนของรัสเซียจำนวนมากที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ความคืบหน้าของปฏิบัติการนี้ล่าช้าออกไป ฝั่งกระทรวงกลาโหมอังกฤษนะคะมีรายงานเมื่อวันอาทิตย์ว่ารัสเซียระดมทีมที่เรียกว่าอาสาสมัครลาดตระเวนด้านความปลอดภัยเพื่อหวังที่จะสกัดการโจมตีด้วยโดรนใกล้กับฐานทัพอากาศเครสตี้นะคะและเมื่อวันเสาร์หน่วยป้องกันทางอากาศรัสเซียระบุว่าได้ยิงโดรนยูเครน3ลำตกไปบริเวณแคว้นไครเมียแต่ว่าทางรอยเตอร์ก็ไม่สามารถยืนยันคำกล่าวอ้างเรื่องการโจมตีดังกล่าวได้แล้วก็ไม่มีรายงานความเสียหายหรือว่าผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ยูเครนนะคะเป็นเวลากว่า1ปีครึ่งแล้วที่รัสเซียรุกรานยูเครนระเบิดที่ยังไม่จุดชนวนมากมายถูกพบในดินแดนราว 40% ของยูเครนค่ะแต่ว่าพันธมิตรยูเครนก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการเก็บกู้ระเบิดให้กับยูเครนล่าสุดก็เป็นคราวของกัมพูชาที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยค่ะนำรายงานของผู้สื่อข่าว VOA มาถ่ายทอดเสนอเพิ่มเติมค่ะ
ในประเทศโปแลนด์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศกัมพูชาแสดงการใช้อุปกรณ์เก็บกู้ทุ่นระเบิดให้แก่อาเซนี เดยาเชนโกจากหน่วยบริการฉุกเฉินของรัฐในประเทศยูเครนพร้อมเพื่อนร่วมงานของเขาซึ่งในวันนั้นเดยาเชนโกก็ได้สาธิตวิธีการทำงานของเครื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิด Advanced Landmine Imaging System หรือว่า ALIS ที่ประดิษฐ์ขึ้นโดยประเทศญี่ปุ่น
You can see the metal object inside the ground.
เดยาเชนโกอธิบายว่าเครื่องนี้จะช่วยให้เราสามารถเห็นวัตถุโลหะในพื้นดินและแสดงเส้นเชิงพื้นที่จากการสำรวจด้วยวิธีสัญญาณเรดาร์หรือว่า GPR เมื่อมองผ่านหน้าจอของการสำรวจเราต้องประเมินว่าสิ่งที่พบเป็นทุ่นระเบิดหรือเป็นเพียงเศษโลหะ
The screen.
อุปกรณ์เก็บกู้ทุ่นระเบิดขั้นสูงและความช่วยเหลือด้านการใช้งานมีความสำคัญอย่างมากสำหรับยูเครนตามการประเมินของรัฐบาลยูเครนทุ่นระเบิดและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ระเบิดซึ่งเป็นผลมาจากสงครามรัสเซียรุกรานยูเครนสามารถพบได้ใน 40% ของพื้นที่ในดินแดนยูเครน
Our urgence, it's a PPE, personal protective equipment.
เดยาเชนโกกล่าวว่าขณะนี้ความต้องการที่เร่งด่วนของเรามีทั้งอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลเครื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดและเครื่องตรวจจับโลหะในพื้นที่อย่างเอลิส ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือว่า CMCA ได้ช่วยฝึกอบรมการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้แก่ยูเครนหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกในกัมพูชาพวกเขาเดินทางไปยังโปแลนด์เพื่อจบหลักสูตรดังกล่าว อูมฟาร์มโรรองผู้อำนวยการศูนย์ CMCA อธิบายว่ากัมพูชาได้จัดการกับทุ่นระเบิดและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ระเบิดอันเป็นผลมาจากสงครามที่สิ้นสุดลงในปลายคริสตทศวรรษที่ 1990 หรือราว 30 ปีที่แล้ว ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดชาวกัมพูชาที่มีประสบการณ์ได้ร่วมทำงานในหลายประเทศทั้งในแอฟริกาและตะวันออกกลาง
Ukraine has to Have expertise, training, equipment.
ฟาร์มโรให้สัมภาษณ์กับ VOA โดยชี้ว่ายูเครนต้องมีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องการฝึกอบรม อุปกรณ์ และการสนับสนุนจากประเทศอื่น เพื่อที่จะแก้ปัญหา เรามองว่าหลังสงครามสิ้นสุดลง พวกเขาจะเผชิญปัญหามากมาย เมื่อพิจารณาสถานการณ์ของที่ยูเครนแล้ว ตัวเขาคิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ แม้ว่ากัมพูชาจะมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งรัสเซียและจีน อย่างไรก็ดีกัมพูชาได้เข้าร่วมกับเกือบ 100 ประเทศสมาชิกในสหประชาชาติ ในการสนับสนุนมติประณามรัสเซีย กรณีการรุกรานยูเครน ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญชาวกัมพูชาได้มีส่วนร่วมในโครงการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและนักพัฒนาชาวญี่ปุ่น โมโตยุกิ ซาโตะ ผู้พัฒนาเครื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดเอลิสคาดว่ายูเครนอาจจะต้องการอุปกรณ์ดังกล่าวจำนวนมหาศาลในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้า
Even after the war is finished, maybe mine clearance operation have to.
ซาโตะประเมินว่าแม้หลังจากสงครามยุติลง ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอาจจะดำเนินต่อไปเป็นเวลามากกว่า 10 ปี เพื่อเร่งความเร็วของการเก็บกู้ เขาหวังว่าอุปกรณ์เอลิสจะมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ การดูแลความปลอดภัยของดินแดนเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงในระยะยาว หลายประเทศทั้งสหรัฐ เยอรมนี แคนาดา และฝรั่งเศส ได้ให้ความช่วยเหลือด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแก่ยูเครน ซึ่งในปีนี้ญี่ปุ่นได้จัดสรรงบ 45 ล้านดอลลาร์ เพื่อสนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในประเทศแถบยุโรปตะวันออก อ้างอิงการประเมินล่าสุดจากองค์การสหประชาชาติและกระทรวงเศรษฐกิจของยูเครน คาดว่าการกวาดล้างวัตถุอันตรายที่มีอยู่ในยูเครน อาจต้องใช้งบสูงถึง 30,000 ล้านดอลลาร์ และใช้เวลานานหลายทศวรรษกว่าที่จะเสร็จสิ้น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันคะไปที่ประเด็นที่เราตามกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าทางผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือจะไปเยือนรัสเซียหรือไม่
ครับ อืม ครับก็รัสเซียก็ยังไม่ปริปากให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าคิมจองอึนเนี่ยจะเข้าร่วมการประชุมด้านเศรษฐกิจในวลาดิวอสต็อกในสัปดาห์นี้หรือไม่และบอกเพียงว่ารองประธานาธิบดีลาวจะเป็นแขกระดับสูงจากต่างประเทศคนสำคัญในเวทีนี้ครับหนังสือพิมพ์ The New York Times รายงานโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือจะเดินทางไปรัสเซียเดือนนี้ครับเพื่อพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและร่วมหารือประเด็นการนำส่งอาวุธเพื่อช่วยในการทำสงครามยูเครนซึ่งก็โหมกระพือการคาดการณ์ที่ว่าผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือจะเข้าร่วมการประชุม Eastern Economic Forum ที่จะเริ่มในวันอาทิตย์จนถึงวันพุธนะครับแต่ทางดิมิทรีเพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินระบุว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากต่างประเทศที่มาร่วมงานปีนี้คือรองประธานาธิบดีลาวปานียาท่อตู้ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียจะหารือทวิภาคีนอกรอบกันและ รองนายกรัฐมนตรีจีนจางกัวชิงจะเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับการประชุมประจำปี Eastern Economic Forum ของรัสเซียก็มุ่งประสานให้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและส่งเสริมการลงทุนต่างชาตินะครับเคยมีผู้นำต่างชาติมาแล้วที่มาร่วมกันนะครับทั้งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและประธานาธิบดีจีนแต่ว่าการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียจากชาติตะวันตกก็ทำให้ต่างชาติหยุดส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมเหล่านี้ไปครับคุณนิติการ
ค่ะขยับกันไปนะคะเกี่ยวเนื่องกับเวทีนี้เหมือนกันทางเมียนมาค่ะได้รับเครื่องบินขับไล่ซู-30 จำนวน2ลำซึ่งเป็นการจัดส่งเครื่องบินรบล็อตแรกจากรัสเซียให้แก่เมียนมานะคะตามการเปิดเผยของรัฐมนตรีการค้าของเมียนมาเองนะคะที่ให้ข้อมูลกับสื่อทางการรัสเซีย RIA นะคะเมื่อวันอาทิตย์โดยรอยเตอร์ก็อ้างอิงข่าวนี้จากถ้อยแถลงของรัฐมนตรีทานนะคะนอกรอบการประชุม Eastern Economic Forum ซึ่งทางที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรัสเซียและเมียนมาก็ลงนามเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วในการจัดส่งเครื่องบินขับไล่ดังกล่าวจำนวน6ลำตามรายงานของ RIA นะคะเครื่องบินซู-30 SME ของรัสเซียออกแบบมาเพื่อปะทะเป้าหมายทางอากาศการบินสอดแนมและการบินประจำการและฝึกฝนนักบินอ้างอิงจากข้อมูลของทางผู้ส่งออกอาวุธที่อยู่ในการดูแลของทางการรัสเซียนะคะอีกด้านหนึ่งทางรัฐมนตรีการค้าของเมียนมาก็เปิดเผยกับสื่อทาสของรัสเซียอีกด้วยนะคะว่าจะมีการลงนามข้อตกลงทวิภาคีระหว่างรัสเซียและเมียนมาจำนวนมากในการประชุมครั้งนี้รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศด้วยฝั่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเมื่อรอยเตอร์ไปสอบถามเพื่อขอความเห็นในประเด็นดังกล่าวในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้ค่ะคุณนพรัตน์
ครับ ไปต่อกันที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะกล่าวว่าเขามีแผนที่จะปรับคณะรัฐมนตรีอย่างเร็วที่สุดในวันพุธนี้ครับและก็จะอัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเข้มข้นทันทีเพื่อหนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจอันเปราะบางของประเทศตามรายงานของรอยเตอร์ครับ ผู้นำญี่ปุ่นกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงนิวเดลีในวันอาทิตย์ถึงแผนปรับครม.นะครับที่จะเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดก็คือในวันที่ 13 กันยายนนี้และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะปกป้องผู้คนจากพิษเงินเฟ้อและผลักดันให้มีการลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนายกคิชิดะระบุว่าตนมีแผนอัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในเดือนกันยายนในช่วงที่คะแนนนิยมของตนร่วงหนักจากนโยบายรวมข้อมูลด้านภาษีและข้อมูลประกันสังคมไว้ในบัตรประชาชนใบเดียวกันนะครับรวมถึงประเด็นการเติบโตทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่ต่ำกว่าการคาดการณ์ในไตรมาส 2 ของปีนี้ครับ
ค่ะปิดท้ายช่วงนี้นะคะกันที่สหรัฐนะคะสามารถระบุอัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตได้อีก2รายในเหตุวินาศกรรม 11 กันยายน 2001 นะคะหลังจากผ่านพ้นมาถึง 22 ปีแล้วตามรายงานของทางการรัฐนิวยอร์กเมื่อวันศุกร์นะคะ CNN และ CBS รายงานตรงกันนะคะว่าผู้เสียชีวิตอีก2รายที่พบเป็นชาย1คนแล้วก็หญิงอีก1คนนะคะโดยใช้เทคโนโลยี DNA แต่ว่าทางการสงวนนามไว้ให้รับทราบเพียงแค่สมาชิกของครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะโดยทั้งคู่ก็เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 1648 และ 1649 ที่ได้รับการระบุอัตลักษณ์ 22 ปีให้หลังจากเหตุวินาศกรรม 11 กันยา อย่างไรก็ตาม ร่างไร้วิญญาณอีก 1,104 รายหรือราว 40% ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นยังไม่ได้รับการระบุตัวนะคะ
ครับ
แม้ว่าจะผ่านไปถึง 22 ปีแล้วที่กลุ่มก่อการร้ายเครือข่ายอัลไคดาบุกยึดเครื่องบินพาณิชย์ก่อเหตุวินาศกรรม ซึ่งสร้างความสูญเสียมากที่สุดบนแผ่นดินสหรัฐนับตั้งแต่เหตุการณ์โจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์บนเกาะฮาวายในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปี 1941 นะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันช่วงหน้ามีประเด็นเรื่องกีฬาและบันเทิงรออยู่ค่ะ สั้นๆนะคะก่อนจะไปเรื่องอันดับหนังคือ
ครับ อืม
US Open
ครับปิดฉากแล้วสำหรับปีนี้
ใช่เป็น
ได้แชมป์แล้ว
และก็คือไม่พ้นการคาดหมายนะคะก็คือโนวัคโยโควิชนะคะยอดนักเทนนิสชาวเซอร์เบีย
อืม ครับ
ก็คว้าแชมป์รายการ US Open ได้ก็คือเป็นแชมป์
อืม
US Open สมัยที่ 4 ของเขาแล้วนะคะก็เอาชนะดานิลเมดเวเดฟไปได้นะคะ
อืม อืม
3 เซตรวด 6-3 7-6 แล้วก็ 6-3 นะคะ
ครับอันนั้นก็คือต่อจากข่าวเมื่อวานที่เป็นการแข่งรอบ final ของผู้หญิงซึ่ง
ค่ะ
ทาง โคโค่กอล์ฟนักเทนนิสวัย 19 ปีซึ่งอยู่ในอันดับ 10 ก็คว้าชัยไปได้ก็ถือเป็นวัยรุ่นสหรัฐคนแรกที่ได้คว้าชัยในการแข่งขันตั้งแต่สมัยของเซเรนาวิลเลียมนะครับ
โอ้นานกันนะคะก็น่าสนใจนะคะสำหรับวงการเทนนิสในสหรัฐอีกเหมือนกันนะคะเอาละค่ะส่งท้ายวันนี้นะคะด้วยอันดับหนังทำเงินนะคะประจำสัปดาห์ของสหรัฐกันบ้างนะคะหนังผีแม่ชีภาค2ค่ะ
อืม ครับ
The Nun นะคะยังครองใจผู้ชมแนวแบบสะดุ้งตุ้งแช่ในสหรัฐได้นะคะส่วนกระแสภาค3ของเดนเซลวอชิงตันให้ร่วงลงมาในอันดับ2คุณนพรัตน์
ครับ
โดยสัปดาห์ที่2ที่เข้าฉายนะคะรายได้เพิ่มเติมมาประมาณ12ล้านดอลลาร์นะคะในตลาดอเมริกาเหนือส่วนรายได้รวมทั่วโลกก็107ล้านดอลลาร์นะคะ
อืม
ส่วนอันดับ3นะคะหนังใหม่น่าคุ้น My Big Fat Greek Wedding ภาค3 อีกแล้วภาพยนตร์วิวาห์อลเวงสุดครื้นเครงนะคะทำรายได้เปิดตัว10ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้และอันดับ4นะคะเป็น
ครับ
thriller แดนภารตะจาวานนะคะนำแสดงโดยชารุขข่านเปิดตัวรายได้6ล้าน2แสนดอลลาร์ในตลาดอเมริกาเหนือและบาร์บี้ยังเกาะอันดับ5อยู่นะคะสาดสีสดใสต่อไปด้วยรายได้5ล้าน9แสนดอลลาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ
อืม ครับ ครับ
และที่จบไปค่ะก็คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับระหว่างรอสายคุณธีรรัตน์มาคุยกันนะครับ ก็จะได้ไม่ได้ดูเทนนิสเนอะเรามัวทำงานอยู่
ใช่ช่วงเวลากำลังอัปเดตข่าวสารกันพอดีเลย
เราปั่น เขา เลยนะเขาเหวี่ยงแร็กเก็ตกันส่วนเรากำลังปั่นนิ้วด้วยการ ผลิตข่าวมาให้ท่านผู้ติดตามเรานะครับ
อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนี่ไม่เหมือนกันนะเรา
ครับ ก็ เอาไว้ไปดูย้อนหลังทางเน็ตมั้ง
ใช่เดี๋ยวเราก็จะไปดูไฮไลท์กันได้
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์คุณนิติการค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรารัตน์
ดีใจกับนักเทนนิสหญิงของอเมริกันด้วยนะคะ
ครับ
ที่ได้แชมป์เสียทีหลังจากปี 2017 สโลน สตีเฟนส์ได้แชมป์และก็เนี่ยนับเนื่องมา 6 ปีมาถึงปีนี้เป็นโคโค่กอฟ
ครับ
สาวน้อยมหัศจรรย์นะ
ค่ะ
ใช่
9 ปี
ฮะ
ค่ะ
คว้าแชมป์
อายุน้อยมากแล้วก็พอกลับไปดูสถิติว่าครั้งสุดท้ายที่คนที่ได้ชื่อเป็นวัยรุ่นได้รางวัลได้ถ้วยนี่คือเซเรน่าเมื่อปี 1999 ปีไม่เกิดเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็หญิงคู่แข่งคืออารินยาซาบาเลนกาจากเบลารุส
ซาบาเลนกาครับ
ก็จะได้ขึ้นมือหนึ่งโลกเพราะเขาทำ
อ๋อ
อืม
คะแนนได้ดีแซง อีกาชิออนเทค จากโปแลนด์ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งโลก
ผมดูใน ranking เขายังไม่ได้ปรับเขายังเป็นมือสองอยู่ผมนึกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะขึ้นเขาบอกว่า soon to be คือจะขึ้นอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่ ค่ะเขาปรับทุกวันจันทร์
อ๋อ
อืม
ทุกวันจันทร์ก็คือหลังการแข่งขัน
แหมต้องถามคุณนิรัตน์
อ่า
ประมาณ1 วันหรือ 2 วันเนี่ย
ต้องอัปเดตโดยคนธีรารัตน์อีกแรงหนึ่งด้วย
ครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็โนวัคโจโควิชเพิ่งปิดฉากลงเมื่อสักครู่คว้าแชมป์แหมเสียดาย
ครับ
รายการที่แล้วคือวิมเบิลดันอดที่จะทำ Golden
ใช่
ใช
Slam คือ 4 Grand Slam ในปีนี้เลยนะคะ
ใช่่ ใช่
ครับ
ก็น่าเสียดายปีหน้าลุ้นกันใหม่
ครับ